ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกค น กลับมาพบกับเราเหมือนเดิม วันนี้ว่าแต่เรามาทำอะไรกันอะ
ก็คือช่วงนี้มันใกล้จะช่วงสิ้นปีแล้วนะคะ
อื ม
ก็อยากจะมาแนะนำว่าใครมี เอ เอส Point เนี่ยสามารถมาแลกอุ่นใจคอลเลกชันได้ อย่างเช่น น้องแก้วน้ำแก้วนี้ที่เป็นคอลเลกชันน้องอุ่นใจ ว่าแต่เราก็ต้องบอกวิธีเนาะว่าเราจะแลกน้องคนนี้ได้ยังไง
ทำ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนก็กดเข้ามาแอป myAIS อันนี้นะคะ จากนั้นก็ล็อกอินเข้ารหัสที่เราตั้งเอาไว้ได้เลย
อันดับแรกอย่าลืมนะคะ ล็อกอิน แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้
ฉันลืมรหัส password ที่ตั้งเอาไว้อะทำไงดีอะ
ทุกคนช่วยด้วย เราต้องการความช่วย่เหลือนะคะอ่ามีคนช่วยเราแล้ว
ใช
ไม่ต้องกังวลนะครับสาวๆ การลืมรหัสเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อย ถ้าจำไม่ได้จริงๆ ก็เพียงกดปุ่มลืมรหัส PIN แล้วทำตามขั้นตอน หรือถ้าดวงดีอยากลองเดาก็เดาได้ สาม ครั้ง ถ้าผิดครบ สาม ครั้ง แอปจะให้ตั้ง PIN ใหม่ จากนั้นยืนยัน โอ ที พี ตั้งรหัส PIN ใหม่พร้อมยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย
ได้แล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ ก็พอเราทำตามวิธีขั้นตอนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ช่วงสิ้นปีนี้
ไปแลกกันเยอะๆนะคะ เข้าแอป myAIS เข้าไปแลกได้เลย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการ และความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ